สวัสดี อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆพี่น้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Destructor นะครับ เมื่อ Object ไม่ได้ใช้งานต้องทำลาย มิฉะนั้นจะเกิด Memory Leak แต่ dot net Framework มีกลไก ทำลาย Object อัตโนมัติเรียกว่า Garbage Collector หรือย่อว่า จี ซี นะครับ จี ซี ทำลาย Object ที่ไม่ถูกใช้งานเฉพาะหน่วยความจำส่วน Heap เท่านั้น Director Destructor คือเมธอดพิเศษที่ทำงานอัตโนมัติก่อน Object ถูกทำลายโดย จี ซี มีชื่อเดียวกับคลาสเสมอ หน้าชื่อต้องใส่เครื่องหมาย ไม่มี Access Modifier ไม่มี Return Type รับพารามิเตอร์ไม่ได้ ในคลาสหนึ่งมี Destructor ได้เพียงแค่ตัวเดียว ทำ Overload ไม่ได้ พารามิเตอร์คือการส่งค่าให้เมธอดอยู่ในวงเล็บหลังชื่อเมธอด รูปแบบคือ Modifier Data Type Parameter Name Modifier ของ Parameter มี สี่ แบบคือ หนึ่ง Value Parameter สอง Ref Parameter สาม Out Parameter สี่ Param Parameter นะครับ Method Parameter สรุปคือ ตัวรับค่า ให้แก่เมธอด มี สี่ แบบได้แก่ Value Ref Out แล้วก็ Param นะครับ ต้องได้รับการกำหนด Data Type มีความหมายคล้าย Argument นะครับ Signature Method Signature ไม่รวมถึงสิ่งต่อไปนี้ นะครับ คือ Return Type ชื่อ Parameter แล้วก็ Modifier Parameter นะครับ สรุปคือ Signature Method คือสิ่งที่กำหนดความแตกต่างของ Method ที่ชื่อซ้ำกัน เมื่อใช้งาน Method Overload หลักการ Overloading คือ การทำให้ Method ชื่อเดียวกัน สามารถทำงานกับข้อมูลได้หลายแบบตาม Signature หรือมีการทำงานที่แตกต่างกัน หลายอย่างตามหลัก Polymorphism นะครับ
เราพูดกันคง
คือข้อกำหนดของพารามิเตอร์ที่ส่งให้เมธอด วงเล็บการเรียกเมธอดต้องตรงกับที่นิยามไว้ที่เมธอด โดยซิกเนเจอร์ประกอบไปด้วย ชื่อเมธอด จำนวนพารามิเตอร์ ไทป์ของพารามิเตอร์ วิธีส่งค่าพารามิเตอร์ วงเล็บ value reference output
ไม่ต้อง
ลำดับของพารามิเตอร์ กลุ่มผมขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ